เมื่อจิต มีสิ่งไม่ดีเกิดร่วม ธรรมชาติของจิต ก็ไม่คัดค้าน สั่งมาที่ร่างกาย คนเราก็เลยพูดไม่ดีทำไม่ดี จากที่เราเห็นมา ถ้าจิตสกปรกจะเป็นอย่างนั้นมันเศร้าหมองมันขุ่นมัว เห็นไหมถ้าโลภะเกิดร่วมกับจิตมันก็โลภจัด ถ้าโทสะเกิดร่วมกับจิตมันก็โกรธจิตนะ ถ้าโมหะเกิดร่วมกับจิตมันก็หลง อุปมาเหมือนกันกับน้ำ ถ้าเราเอาอุจจาระขออภัยเอาขี้ เอาไปใส่น้ำ น้ำก็ไม่ได้ต่อต้าน กลายเป็นน้ำสกปรก น้ำที่สะอาดนี่แหละ เอาขี้เป็ดขี้ไก่ไปใส่ ก็สกปรกเอายาพิษใส่มีพิษร้ายด้วย เอาของเหม็นใส่น้ำก็เหม็น เห็นไหม แต่ว่าความเหม็นความสกปรก ไม่ใช่น้ำ น้ำไม่ใช่สิ่งเหล่านั้น จิตของเราท่านทั้งหลายภาวนาเป็นอย่างนั้น ความโลภไม่ใช่จิตความโกรธไม่ใช่จิตความหลงไม่ใช่จิต แต่มันทำให้จิตเศร้าหมองขุ่นมัว มืดบอด เห็นไหม เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์จึงแสดงไว้ ให้พวกเราได้ศึกษา น้ำสกปรกสรุป ความสกปรกไม่ใช่น้ำ ถ้าคนมีปัญญา อย่างน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ของเสียของอะไรต่างๆไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา แต่คนมีปัญญา เขามีเครื่องกรอง กรองหยาบกรองกลางกรองละเอียด ฆ่าเชื้อโดยแสงอุลตราไวโอเลต น้ำสกปรกความสกปรกออกหมดสิ้นไม่เหลือ เหลือแต่น้ำ เขาเรียกว่าน้ำสะอาด เห็นไหม ขายก็ได้เงิน เอาไปทำอะไรก็ได้ประโยชน์ ข้อนี้ฉันใด จิตใจของคนทั้งโลกแม้จะสกปรกเพียงใดก็ตาม ถ้าเราใช้หลักธรรมที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า แสดงไว้ สามารถเอาบาปออกจากจิตได้ เห็นไหม หลัก พระพุทธเจ้าแสดงไว้การทำลายบาปหรือเอาบาปออกจากจิตมีอยู่สามระบบ อย่างหยาบ อย่างกลาง อย่างละเอียด เห็นไหม เพราะบาปไม่ใช่จิต จิตไม่ใช่บาปเอาออกได้ ถ้าเราจะนึกถึงสมัยครั้งพุทธกาล <coughs> องคุลิมานโจร เห็นไหม ฆ่าคนมาตั้งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน บาปเต็มหัวใจเลย ทำไมเขาจึงทำอย่างนั้นเป็นลูกปุโรหิต พ่อสอนพระราชา แต่เพราะอาจารย์โง่อาจารย์ชั่ว แนะนำให้เขาทำผิด เห็นไหมอย่างที่เราได้ศึกษาเราเรียนได้ฟังมาอยู่เป็นประจำ เมื่อเขาเข้าใจผิด เขาก็เลยกลายเป็นโจรเพราะอาจารย์บอกว่าวิชาวิษณุมนต์นี้ ถ้าผู้ใดเรียนจบแล้วจะเลิศกว่าคนทั้งโลก อหิงสกะ ชื่อนั่นนะผู้ไม่เบียดเบียนใคร อหิงสกะ เมื่ออาจารย์สอนผิดอย่างนี้คืออยากให้ ลูกศิษย์ ตาย เพราะคำยุแย่ของ ลูกศิษย์ลูกหาด้วยกัน อาจารย์หลงเชื่อก็เลยใช้เพทุบาย จึงสอนดังที่กล่าวมา อหิงสกะกุมารแรกๆก็ไม่อยากทำเพราะไม่เคยทำชั่ว แต่เมื่อฟังไปฟังไปแล้วต้องการมนต์พิเศษ ก็เลยยอม บูชาครูด้วยนิ้วมือพันคน ดูดิ เพราะฉะนั้นจึงเป็นมหาโจร ฆ่าคนไปตามลำดับ แล้วก็ตัดนิ้วมือร้อยเป็นพวงมาลัย เรียกว่าองคุลิมานโจร โจรผู้มีนิ้วมือเป็นพวงมาลัย จนได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน ในที่สุดพ่อกับแม่ปรึกษาหรือกัน เพราะได้ทราบข่าวว่าพระราชาประกาศทั่วพระนคร ว่าพรุ่งนี้ เราพร้อมทหาร จะไปจับ องคุลิมานคนนี้ ฆ่าให้ตายเลย แต่ก่อนนั้นให้จับเป็นสั่งทหารทั้งหลายทุกคนไปจับเป็นจับไม่ได้สักทีพระราชาจะไปเองพร้อมทหารประมาณห้าร้อยนาย แล้วเป็นยังไงต่อไป พ่อแม่ได้ยินอย่างนั้น องคุลิมานคนนี้ก็คือลูกของเรา ปรึกษาหารือกันระหว่างพ่อกับแม่ พ่อก็รู้อยู่ว่าลูกเป็นลูกของตัวเองแม่ก็รู้ ก็เลยบอกว่า เราจะไปช่วยลูกของเรา เอาลูกของเรามาไว้ที่บ้าน ขอให้ พ่อไปเถอะไปเอาลูกมา ผู้เป็นพ่อกลัวลูกจำไม่ได้กลัวลูกจะฆ่าไม่กล้าไป ในที่สุดเป็นอย่างไร เมื่อพ่อไม่ไปแม่ก็จะไปเอง องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์พิจารณาดู <coughs> สัตว์โลก ถึงบุคคลผู้มีบุญ พระองค์จะเสด็จไปโปรดวันนี้จะไปโปรดพรุ่งนี้จะไปโปรดใครเนาะ เมื่อพระองค์พิจารณาไปพิจารณาไปองคุลิมานคนนั้น ก็มาปรดในมามาปรากฏ ในข่ายคือพยานพระองค์พิจารณาดูแล้วอืเขาสร้างบุญมาสมบูรณ์แล้ว แต่เพราะหลงเชื่ออาจารย์สอนผิด เพราะฉะนั้นเราต้องไปช่วย เห็นไหม แม่ก็ไป แม่ไปถึงก่อน พอไปถึงแล้วองคุลิมานเห็นก็รู้อยู่ว่าแม่ปรีเข้าหาเลย วันนี้เราไม่ต้องไปหา คนลำบากแม่มาแล้วเราจะเอานิ้วมือของแม่นี่แหละเป็น นิ้วที่หนึ่งพัน พระพุทธเจ้าของเรา เสด็จไปโปรด กำลังจะฆ่าแม่ เมื่อเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จไป องคุลิมานวางแม่เลย ปรีเข้าหาพระพุทธเจ้าเอานิ้วมือสมณะดีกว่า บุญมันมีอยู่ เห็นไหม ถ้าองคุลิมานฆ่าแม่อนันตริยกรรม จากมนุษย์ไปไหนอเวจีมหานรกที่เดียว แต่บุญองคุลิมานสร้างไว้ หลายภพหลายชาติหลายกับหลายกัน เมื่อเห็นพระพุทธเจ้าวางแม่ เมื่อวางแม่แล้วก็ ปรีเข้าหาพระพุทธเจ้าเลย พระพุทธเจ้าทำอย่างไร พระองค์ก็เสด็จดำเนินเดินไปธรรมดา ธรรมดา เดินไปธรรมดานี่นะ องคุลิมานธรรมดาเนี่ยเป็นคนกำยำคนเข้มแข็งคนแข็งแรง คนใหญ่ด้วย วิ่ง ฆ่าช้างก็ได้ ไล่ม้าก็ทัน แต่ว่า พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยแสดงอิทธาภิสังขารฤทธิ์ที่ปรุงแต่งขึ้น เดินไปตามปกติองคุลิมานก็วิ่งสุดแรงเกิดว่าจะ ฆ่าพระพุทธเจ้าและตัดเอานิ้วมือเป็นนิ้วที่พัน พระองค์เดินไปองคุลิมานวิ่งตามวิ่งสุดแรงเกิดก็ไม่ทัน อิทธาภิสังขารเป็นอย่างนั้น เมื่อไล่ไปไล่ไปไล่ไปไม่ทันสักทีเหนื่อย เมื่อเหนื่อยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไม่ไหวก็เลยร้องตะโกน สมณะหยุดก่อนสมณะหยุดก่อนสมณะหยุดก่อน พระพุทธเจ้า มองกลับไป หาองคุลิมานก็ตรัสว่า ดูก่อนอหิงสกะ เราหยุดแล้ว แต่ยังเดินไปอยู่ พระองค์ก็เดินไปตามลำดับ องคุลิมาน เมื่อหลายครั้งหลายคราวก็เลยร้องตะโกนไปสมณะโกหก ยังเดินไปอยู่บอกว่าหยุดแล้วหยุดแล้วอันนี้ว่าสมณะโกหก พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่าดูก่อนอหิงสกะ เราหยุดแล้วหยุดจากการทำบาป เท่านั้นเองครูบาอาจารย์ญาติโยมทั้งหลายแม่จีแม่พราหมณ์ ผู้มีบุญพอได้ยินเท่านั้นเอง ธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสเข้าถึงจิตทันที เห็นไหม บาปที่กุ้มรุมจิตไล่ตามฆ่าพระพุทธเจ้าหายวับออกไปเลย บุญกุศลเกิดขึ้นมาไหลลงสู่ใจจิตใจก็เลยผ่องใส เมื่อผ่องใส ก็เลยเข้าใจใน พุทธพจน์บทนี้ เราหยุดแล้วหยุดจากการทำบาปแต่เธอที่ยังไม่หยุดยังตามฆ่าเราอยู่ เห็นไหม รู้และเข้าใจเลย จริง พระองค์ไม่ทำบาปแต่เรา ยังทำบาปยังจะฆ่าพระพุทธองค์อยู่ เมื่อเข้าใจอย่างนั้น จิตใจก็เลยผ่องใส เห็นไหม ถ้าบุญเกิดร่วมกับจิตจิตมันจะผ่องใส วางดาบ แล้วก็เข้าไปกราบแทบประยุกต์ละคนบาท ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็รำพึงรำพันต่อพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นานเหลือเกินพระพุทธเจ้าข้า นานเหลือเกินพระพุทธเจ้าข้า กว่าพระองค์จะเสด็จมาโปรดข้าพระพุทธองค์ เห็นไหม ถ้าจิตผ่องใสมันเข้าใจง่าย และในที่สุด พระองค์ก็แสดงธรรมให้ฟัง แล้วก็นำไปที่วัดพระเชตวัน เห็นไหม ตื่นเช้าขึ้นมาที่วันใหม่ เมื่อพระองค์ทรงพิจารณาแล้วถึงบุญบารมีของอหิงสกะกุมาร ก็เลยประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาให้บวชให้เลย เห็นไหม ตื่นเช้าขึ้นมา พระเจ้าปเสนทิโกศลพร้อมด้วยทหาร เตรียมพร้อม ฆ่าให้ตายวันนี้เลย แต่ว่าวัดพระเชตวันเป็นทางที่พระองค์ต้องผ่าน ถ้าผ่านแล้วพระองค์จะเข้าไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อไปถึงก็เลยพาทหารเข้าไปใน พระเชตวันมหาวิหาร พระองค์นั่งอยู่กลางประชุมสงฆ์ เมื่อพระราชาเสด็จเข้าไปพร้อมบริวารทหาร ก็ไปกราบ เมื่อกราบแล้วพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสถามว่าดูก่อนมหาบพิตร เหตุไฉนหนอพระองค์จึงนำทหารไปมากมายถึงขนาดนี้ถึงห้าร้อย พระเจ้าปเสนทิโกศลก็เลยกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มหาโจร ฆ่าคนไม่เลือก ทำให้ประชาชนอยู่ด้วยความลำบาก ทำให้ประชาชนอยู่ด้วยความเดือดร้อนหวาดผวา เพราะฉะนั้นวันนี้ จะได้นำทหารไป จัดการจะฆ่าอหิงสกะนั้นเลย พระพุทธองค์ก็เลย ทรงพิจารณาและก็เลยตรัส <coughs> ดูก่อนมหาบพิตร ถ้าองคุลิมานหรืออหิงสกะกุมารนั้น เขาเลิกจากการทำบาปแล้ว เลิกเด็ดขาดจะไม่ทำอีก พระองค์จะทำประการใด ข้าพระองค์ก็จะให้อภัย พระราชาตรัส ถ้าเขาได้บวชล่ะ ถ้าอหิงสกะ เรียกว่ามหาโจรคนนั้นเขาบวชแล้วในพระธรรมวินัยพระองค์จะทำประการใด พระราชาปเสนทิโกศลทูลพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้ามหาโจรคนนั้นเขาเลิกเด็ดขาด และได้บวชในบวรพุทธศาสนา ข้าพระองค์จะคุ้มครอง จะถวายความอุปถัมภ์อุปถาก ดูแลรักษา พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่าดูก่อนมหาบพิตรนั่นไง ชี้ใส่ พระองคุลิมาน เห็นไหม พระราชาตกตะลึงเลย เห็นไหม เวลาบาปเกิดร่วมกับจิตฆ่าคนไม่ยั้ง แต่พอบุญเกิดร่วมกับจิต เลิกจากการเป็นมหาโจร และบวชในบวรพุทธศาสนา เห็นไหม ประพฤติปฏิบัติธรรม ก็ได้บรรลุ โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล สกิทาคามีมรรคสกิทาคามีผล อนาคามีมรรคอนาคามีผล และอรหันตมรรคอรหันตผล เห็นไหม บาปที่เขาฆ่าคนมา เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน อรหันต์ ขออภัยโสดาปัตติมรรคเกิดขึ้นปุ๊บเวลาเดียวเท่านั้นเอง <coughs> ครั้งแรก บาปหมดสิ้นไม่เหลือ เห็นไหม ขาดกระเด็นออกจากจิตหมดเลย เหลือแต่บุญกุศลร่วมกับจิต ถ้าผู้ใดบรรลุสกิทาคามีมรรค อนุสัยกิเลสเบาบางไปประมาณครึ่งหนึ่ง คำว่าอนุสัยกิเลสคือกิเลสที่จะทำให้เวียนว่ายตายเกิด ถ้าอนาคามีมรรคเกิด อนุสัยหมดสิ้นไม่เหลือ ถ้าอรหันตมรรคเกิด บุญทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่ก็ละหมดสิ้น เหลือแต่ดวงจิต ผ่องใสบริสุทธิ์สงบเย็นอยู่อย่างนั้น เห็นไหม นี่มันแก้ได้ เพราะฉะนั้นการเจริญภาวนา มันจึงเป็นเรื่องจำเป็นมากที่เราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคน ควรเอาใจใส่เป็นกรณีพิเศษ เพราะฉะนั้นหลวงตาจึงได้ยก ตัวอย่างมา เพื่อเราท่านทั้งหลายจะได้เข้าใจ ขนาดทำบาปมาถึงขนาดนั้น บุญกุศลที่เคยสร้างไว้สมบูรณ์ก็ยังแก้ไขได้เลยเห็นไหม นี่เพราะฉะนั้นเด้อ วันนี้วกก็มหาภาค